มาถึงแล้วมื้อนี้ ย่างว่ามันสิมาเหยียบขี้หมาซะติ เออ มันก็โอเคเด้ นี่ไง นี่นางก็แบบว่า เออนะ นี่มันดอกนางบลูเบอร์รี่ป่าจากผลไม้ป่าสวีเดนเนาะ ดอกนางก็กำลังขึ้นไอ้นี่เลย มันก็ทั้งแถบแต่ว่าจอดรถไว้ในที่ห้ามจอด ก็เลยเหมือนห้ามเหยียบขี้หมานะ จอดรถในที่ห้ามจอด แต่ก็แค่เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆเบิ่งจากบรรยากาศแบบว่า ผู้ใดก็สามารถย่างเข้ามาในนี่ได้เด้อจ้ะเด้อ ใครก็สามารถนี่ได้ เดี๋ยวจะกลับหน้ากล้องให้ เอามากลับไม่ได้ลืมไป บรรยากาศร่มรื่น เพิ่นถืกฝนจ้ะนี่ เพิ่นถืกฝนเบิ่ง เวลานั้นเพิ่นก็ดกดกเลยพุ่นละ โอ้ ปีนี้เป็นตา